วันนี้ก็มาเดินเที่ยวที่ ถนนคนเดินที่เชียงรายนะครับ วันนี้มีเพื่อนมาคนหนึ่งนะฮะ เพื่อนพี่วีเองมาจากบางกอกนะฮะ กรุงเทพนะครับ ชื่อพี่ตู่นะครับ ตอนนี้เราเดินได้มาสักระยะแล้วนะ ของเยอะมาก เยอะกว่าที่แม่สายอีก เดินกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ของที่เยอะจริงแล้วก็คนก็เยอะกว่าด้วยนะ ของกินก็เยอะ ของขายก็เยอะมาก เมื่อกี้พี่ตู่ก็ได้ ด้ามจับ ถ่ายรูปเซลฟี่ใช่ไหมพี่ตู่ นี่ <laughs> พี่ตู่ก็ได้ด้ามจับนะครับ พี่ตู่นี่ก็เป็นเพื่อนพี่วีนะ สมัยเรียนนะ เรียนด้วยกันที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็มาแอวเมืองเหนือบ้างนะครับ เดี๋ยวมาแวะที่ร้านข้าวงาปิ้งนะครับ อันนี้ข้าวงาปิ้งใช่ไหมครับ ขายชิ้นเท่าไหร่อ่ะ ชิ้นละสิบบาท เอาสองชิ้น เอาสองชิ้นครับ เดี๋ยวให้พี่ตู่ลองชิมนะ พี่ตู่จะลองชิมข้าวงาปิ้ง <laughs> ที่เชียงราย ข้าวหนุ่มงานี่อันเดียวกันเนาะ อ่า ข้าวหนุ่มงานะฮะ เอ๊ะไม่ใช้เตาถ่านปิ้งแล้วเนาะ ใช้เตาอันนี้แทนนะฮะ อ๋อ มันจะอันนี้หน่อยเนาะ เอาสองชิ้นครับผมสองชิ้น พี่ตู่ไม่ต้องเดี๋ยวพี่วีจ่ายเอง อ่ะให้พี่ตู่เลยครับ อ่า ไหนพี่ตู่ลองชิมดูที่เป็นไงมั่ง <laughs> พี่ตู่ลองชิมข้าวหนุ่มงาหรือว่าข้าวงาปิ้งนะครับ อันนี้เป็นข้าวที่ตำกับงาใช่ไหม งาขี้ม่อนหรืองาดำ งาขี้ม่อนแล้ว อันนี้เป็นน้ำอ้อยใช่ไหมครับ อ่าเป็นน้ำอ้อยนะฮะ จะเจอบ่อยอยู่ เดี๋ยวพี่ตู่จะลองชิมหอมไหม
หอมดิ
เออ หอมนะ เป็นไงบ้างพี่ตู่ พี่ตู่นะฮะ ไม่ใช่ลุงตู่นะฮะ เรียกให้ถูกด้วยนะฮะ <laughs> ลุงตู่ <laughs> นะ
ร้อนอ่ะ
อร่อยใช่ไหม มันจะธรรมชาตินะครับ รสชาติมันจะแบบว่าธรรมชาติหน่อยนะครับ แล้วก็
มันไม่ไม่ได้หวานนะ
ไม่ได้หวานใช่ไหม
มันจะหอมหอม
เออ มันจะหอมหอม
แต่มันจะหวาน
หอมเป็นงาขี้ม่อนนะ ไม่ใช่งาบ้านๆเรานะ <laughs> งาดอยนะฮะ งาขี้ม่อนงาดอย นี่ก็เดินที่ถนนคนเดินตรงนี้ก็จะเป็นสวนตุงแล้วก็สวนโคม ที่จัดงานดอกไม้นะครับ ที่เชียงราย เสียงดนตรีดังเข้ามาเป็นระยะระยะเลยนะ โอ้นี่หมูหยอง หมูหยองนะครับ อันนี้พี่วีก็เดินอยู่ภายในงานถนนคนเดินนะครับ มีทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ ที่ สวนตุงแล้วก็สวนโคมที่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ พวงกุญแจนี่ <laughs> สวยมากเลย เราต้องเอาไปเขียนชื่อต่อให้นะฮะ พวงกุญแจนี่ก็เป็นแฮนด์งาน handmade อีกตัวหนึ่ง เอ้ยนี่สวยดี อันนี้ เดี๋ยวพี่จะซื้อใส่ใส่สร้อยอ่ะ อันนี้เส้นละซาวก่อน อ่ะ เอาเส้นนี้ เดี๋ยวไปซื้อใส่สร้อยหน่อยนะ ตอนนี้พี่วีก็เดินอยู่ภายในงานนะครับผมกับพี่ตู่พี่ตู่ก็ได้กินในข้าวหนุ่งงาแล้วก็ <laughs> ชอบเลยนะครับ อร่อยอยู่ อันนี้อะไรชมพู่มะเหมี่ยว ชมพู่มะเหมี่ยวนะฮะได้ยินเสียงดนตรีเข้ามานะครับ เพราะว่าข้างในน่าจะมีคอนเสิร์ตอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่มันดังเข้ามาในกล้องเรานะครับ กับงานกับถนนคนเดินนะครับผมพี่วีเห็นอ่า <laughs> ฝรั่งท่านหนึ่งนะครับผมมาถ่ายรูปแล้วก็เอาภาพถ่ายมามาขายตรงนี้นะฮะพี่วีก็ประทับใจมากเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้คือถ่ายรูปเองใช่ไหมครับเนี่ย ถ่ายถ่ายหมดหมดเลย you
My picture by myself. Price is open.
you picture you make you
Yes, this is by myself.
อืม camera you camera
This is a Nikon uh, five three zero zero. This is very old camera. I bought this camera about seven years ago.
Oh, around the world, around the world.
No, only Asia. We have been uh, nine countries in Asia.
Asia. Nine country, five country,
Yes, nine.
nine country. Oh,
Thailand,
Thailand.
Cambodia, Malaysia, Indonesia, Vietnam, Laos, Philippines, China, Myanmar.
Wow, nine country
Yes,
Asia.
yes.
โอ้เก่งมากเลย เดี๋ยวพี่บีจะช่วยช่วยช่วยฝรั่งหน่อยนะครับ อ่า
I'm from Ukraine.
you from Ukraine?
U- Ukraine.
Ukraine. โอ้
<laughs> This is uh, uh,
อ่า do you have do you have picture เชียงรายเชียงราย
yeah. No, I have no, because we just arrived and uh, we have stayed.
อ่า no อ่า ลาวลาวลาว ลาว
I, I have, but I not print this photo.
อ๋อ you no print
I not print this photo.
เขา ปริ้นแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวพี่บีจะเลือกแล้วก็ช่วย ช่วยฝรั่งท่านนี้นะที่เขาเดินทางไปรอบโลกนะครับผม อันนี้ที่ไหนเนี่ย อันนี้ที่ไหนเนี่ย
This is in Thailand.
อันนี้ไทยแลนด์นะฮะ อันนี้ไทยแลนด์นะครับ
Moscow, Russia.
โอ้ มาเลเซีย this is
Moscow, Russia.
Moscow
Moscow, Russia.
อืม เดี๋ยวพี่บีจะช่วยตรงนี้ครับ Moscow นะฮะ โอเค อันนี้เอาภาพนี้ ราคา what how much how much
Price is open, you decide how much.
อ๋อ ต้องใช้เงินในการเดินทางกำหนดราคาเป็นราคาที่เรากำหนดเลยนะครับ ภาพ นี้เดี๋ยวพี่วีจะช่วยนะครับ
Do you like this?
โอเค เดี๋ยวช่วย
I, I sign for you.
โอเค
เอาเท่าไหร่ก็ได้อยู่ใส่ไป
น่ารักมากเลยนะครับฝรั่ง
ใส่อย่างเดียวอยู่ใส่อย่างเดียว
ที่ Do you have blog or website uh YouTube channel
I have uh, just uh, Facebook.
Facebook
Uh, in China, I have WeChat. <laughs> Yes.
<laughs> Don't have YouTube channel or or
No, I have no, because we not make video, we just uh, take photo.
blog? Thank you.
This is my name, Nastya. This is Moscow, Russia.
Oh, Moscow. Thank you, thank you for tour Thailand. ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่นี่นี่ this Facebook นี่ Facebook
โอเคเฟซบุ๊ก
อ่านี่ Facebook ของของไปแล้วนะ goodbye
อันนี้ก็ไปไหนก็ไป ไม่ใช่ผมซื้อมาแล้วอันนี้ก็ไปประเทศหมดแล้ว
ก็เมื่อกี้นี้นะฮะพี่วีก็ช่วยนะฮะฝรั่งฝรั่งคนหนึ่งนะที่มาที่ไปเที่ยวเอเชียเก้าประเทศแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ขายรูปนั้นนะเพื่อเอาเงินไปเดินทางนะฮะเป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะชอบคนที่แบบว่ามีอิสรภาพแล้วก็ freedom อย่างเงี้ย ในการใช้ชีวิตนะฮะพี่ก็ช่วย สนับสนุนนะครับตามศรัทธาที่เรากำลังเนี่ยตามกำลังที่เรามีนะครับเพื่อช่วยให้เขาทำตามความฝันให้สำเร็จ นะครับตอนนี้ก็เดินอยู่ที่ถนนคนเดินอยู่เรื่อยๆนะฮะ ประมาณสักทุ่มหนึ่งแล้วนะครับคนก็ยังเยอะอยู่ ตอนนี้เดินมาที่ร้านกระเป๋าผ้านะฮะ กระเป๋าบะกระเป๋ากระเป๋าผ้าใบละยี่สิบเอ้ยย่ามสวย เนี่ยฮะย่าม อันนี้ย่ามต่อใดครับเนี่ย
ย่ามครับ
อ่า ต่อใด
อันนี้ใบห้าสิบบาทครับใบเล็ก
อ๋อใบใหญ่อะ
ใบใหญ่แปดสิบ
ใบใหญ่อันไหนอันนี้เหรอ
ครับ
มีสีเดียวเหรอครับ
มีนี่ครับที่เลือกนะครับ ด้านนั้น ด้านหน้าครับ
อันนี้เหรอ
นี่เล็ก อันนี้ใหญ่
อ๋อ
นี่เล็กนี่ใหญ่
เออนี่ย่ามสวยจังเลย อันนี้สีสีสี เออนะฮะย่ามย่ามย่าม
นี่แบบนี้ไง
อันนี้เย็บเองใช่ไหมครับเนี่ย
ครับเย็บเองครับ
อันนี้กางให้ดูหน่อยครับพี่ อันนี้สีออกแดงๆหน่อยเนาะ เอออันนี้สวยก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ต้องลายเล็กๆกว่านี้หน่อย มีกี่ลายอ่ะ มีลายอะไรมั่งเอ่ย เอออันนี้ลองแกะให้ดูหน่อยครับ เอออันนี้สวย มีซิปไหม
ไม่มีสิบเจ้า
อ๋อนึกว่า มีอันมีอันที่มีซิปไหมครับ
มีครับมีครับเนี่ยแบบนี้
ที่มีสิบมีแบบนั้นเจ้า
อ๋ออันเท่าไหร่มีซิปอ่ะ
ราคาเท่ากันครับ
อ๋อเออเอาเอาอันที่มีซิป เออลายนี้มีซิปมีไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อมีแต่แบบนี้อย่างเดียวเนาะ
จะแบบนี้เออ
อ๋อ
แบบซิปขายดี
เออมันต้องมันต้องมีซิปปิดหน่อยเนาะ เออ ไหนขอลองลองสะพายหน่อยครับ เออสีฟ้าสีฟ้าก็สวย เออย่ามสวย ก็ยาวดี เอออันนี้อันนี้ก็เป็นสีแดงนะฮะ สีแดงก็มีแค่สองอันนี้เนาะสองสีนี้เนาะ เสียดายจัง <laughs> เออเดี๋ยวพี่เอานี่ฮะพี่บี
ไม่เคยเอาไปฝากเหรอ
เจ้าย่ามนี้
ไม่เอาไปฝากอีกคนเหรอ
ใบเดียวพอใช้เองครับ
ใช้เอง ใช้เลยสบายเลย
โอเค เออสะพายเองนะครับ ได้ย่ามใหม่นะผมซื้อย่ามใหม่แปดสิบบาทเนี่ยฮะ ย่ามใหม่ที่เออเป็นร้านของร้านของฝากเชียงรายนะครับผม อันนี้เขาเรียกเสื้ออะไรนะนี่
ญี่ปุ่นครับ เดี๋ยวนี้กำลังฮิต
เสื้อญี่ปุ่น เออเห็นกำลังฮิตกัน
กิโมโนไง
เสื้อกิโมโนใช่ไหม
อ่าญี่ปุ่นครับใช่ครับกำลังฮิตอยู่
เนี่ยเห็นพี่ เห็นเขาชอบฮิตกันอย่างเงี้ยนะเห็น คนใส่เยอะมากเลย
ใช่ ไม่ซื้อไปฝากหลาน
พอแล้ว <laughs> เดินมาฝั่งนี้นะครับ ได้ยินเสียงสล้อซอซึง นะครับเดี๋ยวเราก็จะเมื่อกี้นี้แปดสิบใช่ไหมเหลือยี่สิบ บิวก็จะให้ไปให้ นะครับ เอ้ยเสื้อเสื้อปากกากยอนะสวย เสื้อ เสื้อชนเผ่านะครับ อันนี้ตอนไหนเนี่ยคนขายไปไหนแล้ว ตอนไหนเนี่ย เนี่ยเสื้อเสื้อ ถนนคนเดินเชียงรายนี่ใหญ่จริงๆใหญ่มากนะฮะพี่วีมาครั้งแรกนี่แบบว่าใหญ่มากแล้วก็เดินแบบหลงเลยนะครับแล้วของขายเยอะมากแล้วคนนี่ทั้งวัยรุ่นทั้งคนแก่ทั้งผู้สูงอายุทั้งฝรั่งด้วยนะครับที่มาเดินที่ถนนคนเดินเชียงรายนะครับผมมาเดินนี่แบบว่าได้ของเยอะด้วยนะครับที่ชอบก็คือมันมีงาน handmade พวก สินค้าที่ handmade นะครับเยอะเหมือนกันที่ถนนคนเดินเชียงรายนี่แหละนะครับก็เป็นสินค้าที่แบบว่าทำมือนะเห็นพวกรองเท้าพวกพวงกุญแจพวกผ้าพื้นเมืองอะไรเงี้ยคนที่ชอบอย่างเงี้ยมาเดินนี่คือหอบเต็มไม้เต็มมืออย่างแน่นอนนะพี่วีก็ชอบแต่ว่า อ่าวันนี้ก็มากับเพื่อนพาเพื่อนมาแอลนะไม่ได้ซื้อแบบว่าหอบกลับบ้านนะครับได้ของกันหมดกันหลายตังค์อยู่นะฮะ <laughs> สำหรับถนนคนเดินเชียงราย <laughs> แต่กลับแล้วนะได้ชุดพื้นเมืองได้ย่ามได้ขนมนมเนยนะครับก็จอดรถไว้นะเดินทั้งวันทั้งคืนก็น่าจะไม่หมดนะคงจะสี่ทุ่มนู่นแหละนะครับเดี๋ยวก็หาวันวามาเดินนะเอ๊ะมอไซค์จอดใส่ อันนี้มอไซค์เอากุญแจรถตู้ ให้พี่ตู่ขี่ อ่ะ อย่าโต ขับเป็นปะล่ะ ให้ให้พี่ตู่ขี่มอไซค์นะผมเราก็จะ เราก็จะสอน <laughs> นะโอเคเดี๋ยวจะกลับที่พักแล้วนะฮะ